อ้าวเดี๋ยวเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอามานี่สร้างธิริพัฒน์เทเสา เล่นของเล่นของแข็งป่ะนะไปไหน หน่อยวิวซิก หน่อยวิวซิกไปไหน มื้อนี้เล่นของสูงเลยนี่
เอ้ยย่างครับย่างย่าง
เป็ดตายแล้ว แต่ว่าฉันได้กินข้าวอยู่บ่ายสองแล้ว เอาป่ะนะ
เว้ย
เล่นของสูงแล้วเทเสา เป็นไงแข็งบ่แข็งเอา บ่ให้มันเฮีย บ่มันเฮียเฮ็ดจั่งใดสิบ่เฮีย
เจ้าหลังลากคู่น้ำแน่
สูตรปอดแล่นนี่
อีกสามที่พวก
สามตีคุพ่อบ่
พ่อ
สบาย สูตรแข็ง เสาหนาหนายังนี่เขาเอิ้นหนาสี่สิบ
แม่นครับ ห้าสิบ
โอ้พ่อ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  อ่าสี่สิบสบาย หิน
เอาเรื่องล่างคู่น้ำแน่ ตาคู่เนี่ย ปืด คู่ปืดคู่ปืด มันโมมอน
เล่นของสูง
เอาออกจากกดสอบ
ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วเล่นของสูงพุ่นนะ
เออ
แต่ป่านนี้ยังลันดังขวดเนาะ
ฮะ
ป่านนี้ยังลันดังขวดแต่ป่านนี้ยังที่มาเอา สังกะสี
ไว้
สังกะสีเฮ็ดกูก็งึดเลย
ไว้ เชื่อมดีตัวอย่าให้แตกเด้อแตกลุกขึ้นเด้ เบิ่มลงเลยเด้ เพิ่นยังว่าเที่ยวไหว้มาจี้อยู่ซัวไหว้มาจี้มันก็แตกขึ้นแล้ว คันรัดบ่ดีนี่บ่ได้เด้ จี้ไว้นี่ต้องรัด เต็มเปี้ย
เอาอีกสองคู่
เอา
เบิดปี
สองคู่บ่แล้วเทียติ
มาแล้วอีกสองคู่
งานก่อสร้างแล่นดินบ่ได้มื้อนี้ ขาเทปูนเลย